สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจุ๋มปอยเด้งนพขวัญนาคนวลนะคะพบกับจุ๋มในรายการชุมชนสุขใจค่ะการเคหะแห่งชาตินอกจากจะพัฒนาที่อยู่อาศัยแล้วยังพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะเช่นเดียวกับที่จุ๋มมายืนอยู่โครงการนี้ค่ะโครงการรังสิตคลอง 10/2 ไงล่ะคะมีกิจกรรมที่หลากหลายมากมายเลยค่ะที่คุณผู้ชมควรต้องรู้จะเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมคะต้องตามจุ๋มไปเลยค่ะวันนี้ชมเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้จุ๋มจะพามารู้จักเรื่องของไข่ไข่นะคะ <laughs> ไข่อะไรล่ะคะคุณผู้ชมงงไหมล่ะคะไข่เป็ดโอ๊ยไม่ใช่เดี๋ยวแม่ตีตายเลยแหมก็พูดไปไข่เค็มค่ะที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องไข่เค็มนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะของเราจะดองด้วยน้ำสมุนไพรแค่ 7 วันค่ะ
อ๋อ
เป็นไข่เค็มค่ะ
สมุนไพร
เป็นไข่เค็มที่ทำเพื่อสุขภาพค่ะ อันนี้สีนี้จะเป็นน้ำดอกอัญชันเลย
ไข่คุณป้าเนี่ยขึ้นชื่อมันแตกต่างไข่เค็มจากแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ของเราจะมีความมันแล้วก็
โอ้
สวยแล้วก็เพื่อสุขภาพไม่เค็มมากค่ะ เค็มกำลังดีค่ะ
อ๋อขั้นตอนของการทำไข่เค็มขั้นตอนแรกก็คือการล้างไข่ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่2นะคะคุณผู้ชมคะก็คือการดองไข่เป็ดเนี่ยในน้ำสมุนไพรโทษนะคะน้ำสมุนไพรนี่คือน้ำทำจากอะไรคะ
อันนี้น้ำดอกอัญชันค่ะ อันนี้ก็มีเกลือค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นเกลือเม็ดที่เราใช้ค่ะน้ำ 1 ลิตรต่อเกลือประมาณครึ่งกิโลค่ะ
อ๋อ
ที่เราใช้ค่ะ
ค่ะ
ไข่นี้ถ้าเราจะดองนี้เราต้องทำให้แห้งก่อนนะคะ
ค่ะ
ให้ไข่แห้งก่อนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าไข่ยังเปียกอยู่ก็จะทำให้เน่าเหมือนกัน
โอ้ ใส่จนมิดเลย เข้าไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วเราก็ปิดให้แน่นนะคะไม่ให้อากาศเข้าค่ะ
ปิด ค่ะ
ถ้าอากาศเข้าก็จะทำให้ไอ้น้ำดองนี้เน่าเสียเหมือนกันค่ะ
ทิ้งไว้7วันนะคะ ครบ7วันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการดองไข่ในน้ำสมุนไพรดอกอัญชันนะคะหลังจากออกมาจากการดอง7วันแล้วนะคะเอานำไปต้มกี่นาทีคะ
ต้มประมาณ 20 นาทีค่ะ ต้มด้วยไฟอ่อนนะคะ
หลังจากต้มมาแล้วนะคะ20นาทีแล้วก็ทิ้งไว้จนไข่แห้งเราก็จะมาถึงขั้นตอนของการชำแหละหรือผ่าไข่ค่ะคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอลองชิมเลยนะคะ <laughs> ท้องมันร้องแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะมันมากเลยค่ะหอมมันนะคะ ไม่เค็มมากเนื้อนุ่มกลมกล่อม หอมมากเลยค่ะกลิ่นสมุนไพรมาแรงเลย
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดูการทำน้ำยาดับกลิ่นค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับนอกจากเรื่องการทำไข่เค็มแล้วนะครับ และอีกหลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง ก็ในสภาพของชุมชนที่นี่ก็คือ ผมจะเน้นทางด้านสิ่งแวดล้อม
แล้วนี่เขาทำอะไรกันคะเนี่ยคุณพี่เก๋คะ
อันนี้ ทำเป็น ผลิตภัณฑ์ก็คือ น้ำยาขจัดกลิ่น ดับกลิ่นขยะได้ ดับกลิ่นห้องน้ำได้
โอ้
แล้วก็
อ๋อ
ส่วนที่เหลือก็ทำปุ๋ย แล้วก็ไปบำบัดน้ำเสียได้
คือวิธีการทำก็ไม่ยากอะไรนะ
ยังไงล่ะคะ
ง่ายๆเป็นของง่ายๆในครัวเรือนทุกครัวเรือนทำได้
ค่ะค่ะ
สูตรของเราก็มีคือกากน้ำตาล1 กิโล
อ่า
สับปะรด นะฮะ
ค่ะ
3 กิโล
จ้า
น้ำ5 ลิตรนะฮะ
อ๋อ
หมักไว้15 วัน
15 วันค่ะ
เราก็กรองเอามาใช้ได้แล้วจะราดห้องน้ำจะไปราดขยะจะไปรดต้นไม้หรืออะไรได้หมดขั้นตอนการทำเราก็นำสับปะรดมาสับให้ละเอียดขั้นตอนต่อไปนะครับเอาน้ำ5
ค่ะ
ลิตรใส่ถัง
แล้วต่อด้วยอะไรคะอาจารย์เนื่องคะ
กากน้ำตาลฮะน้ำตาลโมลาด1 กิโลใส่สับปะรดที่สับไว้ก็คนให้เข้ากันฮะปิดฝาไว้
กาก ขา ปิดฝาไว้
แล้วก็เอาไว้ในที่ร่ม
ไว้ในที่ร่ม
นะประมาณ15 วันก็นำออกมาใช้ได้
นี่แหละค่ะสับปะรดดับกลิ่นคลายทุกข์นะคะเด็ดไม่มีใครเกินเลยค่ะกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นบอกมาเลยนะคะที่นี่จัดให้เด็ดจริงๆค่ะ
โครงการรังสิตคลอง 10/2 นะครับผม
ค่ะ
เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะครับ2ชั้นนะครับผม
อ๋อ
มีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 1,374 หน่วยนะครับผมมีผู้อยู่อาศัยประมาณ
ค่ะ
2,000 กว่าราย
2,000 กว่ารายเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับผม ครับแล้วส่วนใหญ่วัยรุ่นวัย
ค่ะ
นะครับก็จะออกไปทำงานข้างนอกกัน
ค่ะ
ทำให้เหลือผู้สูงอายุภายในชุมชนนะครับ
โอ้อย่ามองมาทางนี้ค่ะผู้สูงอายุค่ะยังค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทางการเคหะครับก็เล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุครับผมจึงจัดหลักสูตรอบรมฝึกอาชีพนะครับผมให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้สูงอายุในชุมชนนะครับได้มีเวลาว่างนะครับทำกิจกรรมร่วมกันและสามารถต่อยอดสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับอันนี้ของขึ้นชื่อของ
อืม ค่ะ อุ้ย ค่ะ
โครงการเลยนะครับ 10/2 นะครับ
พี่บอยแอบดูด้วย
ครับผม
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกนะครับผมเป็นในส่วนของ
ค่ะ
ผงพอกปวดผมแล้วก็จะมีในส่วนของ
ค่ะ
น้ำยาล้างจานนะครับผมอันนี้
อ๋อค่ะค่ะพี่บอยค่ะ
ครับน้ำยาล้างจานนะครับ
อืม
แล้วก็นี่ครับเป็นไม้กวาดนะครับอันนี้
ค่ะ
ไม้กวาดเป็นไม้กวาดรักโลกนะครับซึ่งทำมาจากของในส่วนของพลาสติกนะครับผม
โอ้ เออ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะก็สามารถนะคะติดต่อได้ที่ไหนคะป้านาคะ
ติดต่อที่เบอร์ป้านา 0926718983 นะคะ 0926718983 ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของชุมชนแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะติดตามชุมชนสุขใจนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจุ๋มด้วยนะคะสำหรับวันนี้จุ๋มและทุกท่านคงต้องลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีนะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย